ลิ้นทองให้และลิ้นออกมา สาริกาคือวาสนาโปตาราชาสุนาสาริกานากุเลชาติสาโกมัจจุปิกะนามาปัทยถาพุทโธนะเมตตามกตาพุทธาดีทาดิยะอิดูนะวงเวยพุทธเวทุยุบอมเนอาคาถายะอาคาชาอิสาป้าพันภาษาเววันอสามาสาอมลองทอมไปมากโคสาเทวนาเมกาเทวนานาคีตาโอมีรอยคนหักแก่ทาบเดือหักแก่บิยามาสุบได้ลงให้มาคู่อมสดจิ้มจ้างในนั่นนั่งนี่จังไรมหากริวัตตกลงผานั่งนั่นนั่งนี่อยู่บได้ลงให้มาคู่อมมีรอยมาโลอมสอบที่อมได้เลยกิตเลยตั้งเจ้าสาวถึงหางคุณเนื้อสาวที่อมติจ้าน้ำมันกับโดนอมสินวดถึงห้องยะทังยะตาอมสุมุคู่ดูให้บนลงปากว่าอมมาเตเข้ามาบูชาบุญนั่งพระเจ้าฝ่าพระเจ้าอมสมติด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 ปันตั้งตั้งตั้งบนดวดคู่หักติดอมด้วยใส่สร้างสร้างกูอมด้วยใส่ค้นค้นก็เลยใส่กูติมีบอกว่าหายกูให้ให้กูอมสมติดมึงมาลักมึงเด้อ มึงมาหลงมึงเด้อมาติดมึงเด้อมาหามึงเด้ออมโสหำติดอมนกเก่าวาวตู่มีเสียงบอดอ่อนซ้อนว่าถึงห้องใส่สร้างสร้างโกหน ฮู้ ฮู้ ฮู้อีห้องใส่คนคนก็อยู่ประเดี๋ยวให้มาคู่อมอีลอยมหาลิอมสองที่สามสุวสุนาโปตาราชาสุนาสาริกาดังกุเลชาติสาโกมัจจุปิกะฮู้ ฮู้ฮู้เฮ้